เจี๊ยบเจี๊ยบอ่ะกูบอกแค่นั้นแหละ800ใบอ่ะเจี๊ยบเจี๊ยบอ่ะ300ละ1นะคิดง่ายๆ 3,000 ใบได้10ตัวตัวใหม่สัก3เก่าสัก7ไป convert เป็นแสงมืดคูณ3 7 21แสงมืดเรามีเกือบ200ใบอะคลิปหน้าได้เปิดแสงมืดแล้วเติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้นเพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel NAKLAS Live และวันนี้นะครับก็อย่างที่เรารู้กันว่านี่เกาะลอยฟ้ามาถึงแล้วนะครับและรอบนี้เป็นใครครับ ดวงตาเซาลอนหรือว่ามอดอนั่นเองนะครับจาก The Lord of the Ring เราจะเห็นว่ามีภูเขาไฟปะทุจะมีดวงไฟตกอยู่รอบๆเกาะลอยฟ้าของเรานะครับเรียกได้ว่ามากับสุดตึงนะครับแล้วจริงๆตัวละครมาเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น5ตัวหลักโฟโดนี่ถือแหวนมาด้วยแกนดาฟอาราธรบุตรแห่งอารากรตามมาติดๆด้วยเลโกลัส ยกกันมาแบบครบเครื่องและอย่าลืมน้องคนนี้ครับสมิกอร์คนที่ลุ่มไหลลุ่มหลงแหวนจนเพลิดเพลินลืมชีวิตตัวเองไปแล้วว่าเป็นยังไงตาบ้องแบ๊วขนาดนี้น่ารักซะเหลือเกินอ่ะวันนี้นะครับผมเรามีสกอร์อยู่แล้วนะครับเวลาตัวละครใหม่ๆอะไรมาใหม่ๆเนี่ยผมจะเติมไว้ตลอดรอบที่แล้วอ่ะเราตัวใหม่เราได้มาไวนะครับก็เลยเหลืออยู่ 2,500 แล้วเราเติมมาเพิ่มตอนนี้มี10ฟรี1ด้วยแล้วก็มี290ระลึก11ปีมีข้ามธาตุแล้วก็มีสกอร์ของ collab หลักๆเลยก็คือมันมากกว่า 30,000 อยู่แล้วในเพชรนี้เพราะดูจากเพชรได้เนาะแล้วดูจากของที่ผมยังเหลือในช็อตที่แล้วโหหลักๆเราน่าจะกดมาหลายหมื่นบาทอยู่นะครับในรอบนี้วันนี้น่าจะได้ดูกันแบบเดือดๆนะแสงมืดขออนุญาตไม่เปิดนะครับเดี๋ยวเรา convert ตัวซ้ำจากส้มแล้วเดี๋ยวเอาไอ้พวกตัวซ้ำเนี่ยมาแลกแสงมืดอีกนะครับเรียกได้ว่ามันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกดรับมาเลยโอ้โหขอดูสกอร์หน่อยสิครับพี่ชาย อู้ ป่ะ3ตัวละครหลักแล้วติ๊กอยู่แล้วนะครับตัวละคร main ไปดูกันก่อนเลยนะครับ 3,500 ใบอาจจะขออนุญาต skip หน่อยถ้าไม่มีสายฟ้าโอ้ย เอาเลยเลโกลัส เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตพี่ๆที่รับชมมันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวที่ผมยังไม่มีเนี่ยเป็น collab ใหม่ถ้าส่วนใหญ่เห็นไหม2 4 6 7ภาวนาด้วยแล้วกันนะครับขอผมให้นิวกดไปก่อน เฮ้ย เอาออกมาแล้วกอลัมไอสัตว์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปีกผมไม่เอาครับผมรอ convert เป็นแสงมืดเลย แต่10ฟรี1นี่หวานเจี๊ยบแน่นอนโอ้ย ผ่าเยอะอยู่นะ กอลัมกูมา3ตัวติด ยังไม่ใช่ นินจา4ดาวนี่เก็บไว้เป็นสต็อกกะว่า5ดาวมาเมื่อไหร่พร้อมอัพเลย ลุ้นทุกผ่าล่าทุกพุ่ม ไปกันต่อ ครบครับ3สีกอลัม ยังไม่ใช่ครับผมไปกันต่อ หรือว่ามันอยากจะไปออกที่แสงกูขอลั่นในนี้สักใบได้ปะไปครับ จบงานไวให้ก่อนเลย ขอข้ามท่าอีกหนึ่งทีไปครับ กอลัมน้ำ ซาดเอ้ยเศร้าอ่ะ ไปกันต่อ เอ้ย200ใบแล้วนะเนี่ยอันนี้คือผมเปิดไวมากๆนะครับ เอาดีๆเอาดีๆอุ้ย250ใบนะ หรือว่าไอ้ฟุกมันเอาหนักเกินช่วงนี้มันไม่ให้แล้ว มา2กอดัมกับเดกูรัส4ดาว 3,000 ใบถ้วน2990รัวแต่ไม่เน้นเสียงมากูถามจริง300แล้วนะ โอ้ เชี่ยเอ้ยเงียบมาก เงียบมากหรือว่าวันนี้จะไม่ใช่ ไปเลยฮะ โอ้แล้วแข็งมากแข็งมากโกรธแข็งจนโกรธ ไม่ให้เลยครับไม่ให้ไม่แต่ตัวเดียวไม่ยอมแตกครับ300ผ่านครับไม่ออกให้เด็ดขาดครับผู้หลงไหลได้ปื้ม โอ้โหตัวจาก็ยังไม่มี โอ้แล้วแปลกแปลกครับ ไม่อยากข้ามท่าสักดอกว่ะ ให้กูสักดอกดิ อุ้ยแล้ว The Lord ด้วย จบ โอ้โหสมาลาโก้เฮียกอลำแสง ของรักของข้า11 ปีสักดอกดิไป อุ้ย เสียวเสียว 3,600 ใบนะ เฮ้ย สักคลิปเลยช็อตนี้ สักคลิปอีกรอบ งานเร็วงานไว งานเร็วงานไว โอ้โห เดี๋ยวตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนไป ไม่มีกระตุกไม่มีคอนแลบ โอ้ ขอหนึ่งดิ โอ้โห เอาหนักเอาหนัก เอีย กระตุกนะ โอ้โหยังไม่ออกอีก10 ใบยังกิฟอยู่เลย maximum เหรอ high score เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยปล่อยฟุกไปได้ฟุกไม่ได้มาทำสถิติ โอ้โหยังนะยังไม่หยุดไอสัตว์ 600เรียบร้อยครับ ไปกันต่อครับ โอ้โหยังครับยังไม่ให้นะกำลังใจไม่มีไม่พองานต้องหนักด้วยนะครับจันฟุกกูอุ้ยเอาก่อล่ำไปก่อน โอ้โหมาขนาดนี้แล้ว เอาสักที โอ้โหไอ้สัตว์เอา มันไม่อ่านออกแสงมืดเลยไม่ได้เปิดแสงมืดครับวันนี้ วอดบัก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 เดินหรือเปล่า เชี่ยเอาดีคุณแคทเปอร์ โอ้โห โอ้ กูเห็นหน้ากู skip เลย แกนดาร์ฟครับปลดล็อกมาให้แล้วจบไปอยู่ที่800สกอร์เจี๊ยบเจี๊ยบอ่ะกูบอกแค่นั้นแหละ800ใบอ่ะเจี๊ยบเจี๊ยบอ่ะ300ละ1นะคิดง่ายๆ 3,000 ใบได้10ตัวตัวใหม่สัก3เก่าสัก7ไป convert เป็นแสงมืดคูณ3 7 21แสงมืดเรามีเกือบ200ใบอะคลิปหน้าได้เปิดแสงมืดแล้ว800ให้คุณ1ตัว เรียกได้ว่าเล่นเอาขี้พุ่ง แล้วไม่รักเลยครับไม่รักไม่โกรธไม่รักไม่มาแล้วมาแล้วจัดนี้รักไม่รักก็ดูเอา ก่อล่ำครับผม ใครไม่ล่ำก่อล่ำอะ โอ้โหแล้วเวลาครับผมตอนนี้เหลือแค่7 นาทีเท่านั้น7 นาทีเท่านั้น เวลาไม่พอก็ ก่อล่ำอีกแล้วนะครับไอ้เฮียนี่เกิดมาเป็นตัวโดนชัดๆนะฮะ เกิดมาให้เขาด่าไม่มาครับผม ตัวสุดท้ายเก็บไว้ให้ลุ้นมาตัวที่10ครับแล้วตัวมารออยู่แล้วพวก4ดาวรอ5ดาวมานะครับเรียกว่าไม่ต้องกินเดวิมอนนะ ไม่ต้องกำลังรีบยังยุ่งอยู่ แหละก็ก่อล่ำเหมือนเดิมฮะ ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวนะครับเหนียวไป3ทีก็ยังเป็นก่อล่ำแล้วจันไหลครับผม skip ขอพี่สักทีเถอะน้องเกิดมาเพื่อรับตีนล้วนๆนะเกิดมาเพื่อโดนด่า ไปครับ โอ้โหบูดแล้วมั้งกูว่าดองนานเกิน11 ปีแม่งไม่ผ่าเลยสักนิดนึงไปครับ เป็นเหี้ยอะไรครับผัวน้ำครับผมเปิดออกมาผัวน้ำออกมา2ตัว ยังจะลุ้นต่อเอากอลัมไปแล้วกัน โอ้โห เอลากรบุตรแห่งอาราธรนะครับจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิต จะปกป้องอะไรกูปกป้องเงินกูเลยโอ้โห ไม่มากไม่มายไม่ออกตรงนี้ไม่เป็นไรไปออกแสงมืดให้พี่ได้ไหมสคริปต์โชว์ไปหนึ่งที ไอ้น้องสัตว์ โอ้โห ดาวอุตส่าห์จะเกือบจะดีใจ เอาเลดก็ไม่ใช่ครับ ยังไม่โดนนะฮะ มีใครให้มากกว่านี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่ครับก่อล่ำหาปลากินไปวันๆยักษ์ลมฮะ ยังงงกันต่อไป <coughs> แป้ง ก็ยังดีที่แม่งนิว บอกเลยว่าไอดีผมแม่งแซบจริงเวลาดวงดีเปิดได้บอกดวงดี เห็นตอนกูดวงดี แจ๊ไปก่อน ถ้า triple นี่ยอดจะหาร3แล้วนะมันจะแบบขยับมาอีกนิดนึงนะ ตอนนี้มึงต้องรีบออกมาแล้ว ไอ้เลโกลัสเริ่มโดนกูด่าตามไปอีกคนแล้วครับ กอลัมไม่พอตอนนี้เลโกลัส4ดาวเริ่มแพร่ระบาด โอ้ ไปกันต่อ มา ไป พี่รู้ว่าน้องชอบตัวนี้ ของดีพี่เก็บไว้เถอะ ราชาไม่โลเล เห็นน้องกายหงิดตั้งเป็นปกครับผมเลยอยากรู้ว่ามันคือการ์ตูนอะไรวะอ๋อศึกคนชนเทพนะเป็นตอนที่ราชาชนราชา ตัวละครนั้นวะผมก็งงเหมือนกันนะจบละ แม่งยังไม่มี ชูรสครับอร่อยแล้วนัวด้วย กูอ่านแม่งผมไปเก็บ3ทางมาเว้ยแม่งเอ้ยแล้วกูกดมิดอ่ะผมไปเล่นโซโล่มา5ตากดมิดได้โลม4ตาแพ้4ตาซึมเศร้าเลยอ่ะ คืออะไรครับ หมายถึงใจครึ่งๆกลางๆ แบบไม่ได้เป็นเกย์เต็มร้อยเหรอ Invoker ก็แย่แล้วครับมันไม่มี Invoker bro ตัวโดน ขอของเล่นของเรื่องใหม่ให้ฟุกมันหน่อย2ตัวเอาไป ใช้ให้หนำใจ เอลากรบุตรแห่งอาราธร จัดของเล่นใหม่ให้หน่อยเมื่อกี้เพิ่งโดนดูอิน ดาดูอินเด้าหูเคยเจอไหม หรือเป็นเพราะเสื้อ ตัวเก่าผมเปิดไปได้ไป6ตัวแสงมืดอะแต่ผมขี้เกียจเอามาใส่แล้ววันนี้ โอ้โหกูเห็นอยากได้กอลัม นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะ มาไม่หยุด กอลัมเป็นคอนเทนต์นะดิน้อง ได้ เงียบเลยแม่งโบราณเลโกลัสมันยังอยู่ในป่าเอวเลยเหรอวะมันไม่ตามมาดีกูเหรอวะฮัลโหลหนุ่ม ไม่ดีละไอแท่นโบราณนี่ไม่ผ่าเลย โอ้โห ทั้งปีนี้แล้วเดี๋ยวนะ อย่างไม่ใช่ แม่งติดตลกไปแล้ว เกินไปละ ผมต้องเปิดท้ายปีแน่เลยวะต้นปีมันดวงไม่ดี หมายถึงทุกสกอร์อ่ะเราก็เติมแล้วเราก็แข็งไว้อ่ะเป้ง อ๋อเปลี่ยนที่ตั้งไปทางขวานิดนึงเหรอได้ไม่ว่ากัน นี่ไง ใครอ่ะ นิว ชู ของจริงเลยมึงดูนี่สักสองที อีกที อีกที นะโมพุทธายะ อีกที ไอ้ล่ำเหมือนเดิมเลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ล่ำฟ้า ตรงเลทครับตัวเดิมเป๊ะ เชียเอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นครึ่งแสนนะเฮ้ย ตอนนี้ฮวงจุ้ยดีแล้วครับ อันนี้คือฮวงจุ้ยดีแล้ว สกิป คือคุณอาจจะไม่เห็นนะ ถึงเวลาเสี่ยวแล้วนะน้องๆ ไอ้เหี้ยก็รับแม็กออกมาแล้วกูไม่อยากลุ้นต่อ เอาลิสไปกินก่อนแล้วกันนะฮะ ไม่หยุดนะครับช็อตนี้ไม่มีใครหยุดอะไรทั้งสิ้นนะครับลั่นไม่หยุดนะครับ มาขนาดนี้กูขอสักสองดอกคือว่าไป ไปเฉย เอา ตัวมันเลดนะผม ตอนต้นไม่มาตอนปลายมาแรงครับ ตอนนี้เข้ามาวงกระแสโคจรอีกครั้งหนึ่งเอามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง อย่างเงียบอยู่ สะบัดแท่นซัมมอนเนี่ย เรียกได้ว่าเหมือนเยี่ยวแล้วสะบัด ตื้อตื้อตื้อ เป็น โอ้โห ในกิจก็ยังออกซ้ำ ผู้กันแสงกับมืดนี่คือถ้าออกมานี่คือยุ่ยเลยใช่ไหม ฮวงจุ้ยมันได้ไปตั้งฮวงจุ้ยตามเลยทุกคน ฮวงจุ้ยมันได้วันนี้ไอ้พวกเอาคืนเมื่อวานไม่เอาวันนี้เอาให้มาไม่หยุดมาไม่หยุดไอ้ไม่มีคอลแลบเลยไอ้สัตว์ ขาดตลาดแน่นอนนะขอรับหุ้นขึ้นนะ ห่วงจุ้ยมันได้ใครจะโยกก็โยกพี่ไม่โยกอ้าวแดมัน เรียกได้ว่าจัดจ้านสุดในย่านนี้เลยนะเปิดนึกว่าไม่ได้กดติ๊กเลทเนี่ยขอไปดูหน่อยแล้วก็ติ๊กอยู่นะกูงงมากเลยนะ เอล่ะครับ เกมยิ่งของอาจารย์ออร่าออริจิ อ่านไม่ออกอ่านไม่ทันใจอยู่กับกาชาอ๋อรอร่าง origin เหรอไม่เอาเอาร่างนี้แหละ new patch อะไรอีกวะ เฮ้ย new patch อะไรอ่ะ maintenance ไม่สนนะครับ patch อะไรไม่สนนะแต่มาผงมา patch อะไรจะเอาตัวใหม่ฮะไม่ออกเลยนะเลโกลัสเลโกเลิศ เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบนะแล้วดวงกำลังดีจะมา re-patch อะไรฮะ rate มีแววดีขึ้นเหรอ ไม่รู้ครับช็อตนี้ขอลุ้นตั้งหนึ่งทีดีไหมเอ่ยไปครับผมแล้วกระตุกหรือเปล่าเอาให้ครับนินจามืดนะ กูเริ่มหลอนแล้วเนี่ยแชท มัวไหมเนี่ย มันแก้อะไรพี่มีใครรู้ไหมเอาข้อมูลจริงๆอ่ะไม่ปั่นนะไอ้เหี้ย แม็กนัมแม็กเนิมอะไรน้องดู มันไม่แฟร์ผมว่าไม่เกี่ยวกับเลนหรอกแล้วคนที่เปิดก่อนไม่ชิบหายกันหมดเหรอวะ คนเปิดก่อนตั้งเยอะ พี่บุม10 ใบจะหมดละ เป็นต้อก็จัดกอลัมไปก่อน เฮ้ยชีวิต แม่งจบละดวงกูมันไปแล้วอะดินะโมพุทธายะกูมันไปแล้วอะดิเอ้ยโอ้ จบแล้วแม่งกลับไปที่1,300ใหม่ไหมเนี่ย เกมที่เรารัก ทผาลำอร่อย Connecting แม่ง เฮ้ยกูจะไม่ได้จริงเหรอ หมายถึงตัว collab ใหม่ไม่ได้เลยเหรอ 3,700ไม่ให้ตัวใหม่พี่เลยเหรอแล้วให้กูซ้ำหมดคืออะไรวะ จากนิคลาสนะอันนี้ หาไม่หาย ไม่รู้คุยกันยังไงเขาแข่งส่วนกูนั่งอยู่บ้านกูได้ โอ้โหเจ้าช่วยกล้วยทอด ไปไหนเอ่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอลากอนกูยังไม่เคยเจอเลย โอ้ my god โอ้โห คือถ้าไม่มีดวงตา The Lord skip ได้เลยอ่ะเพราะเราหา The Lord แค่ลมครับ ไหนจริงเราต้องซื้อธาตุอะไรวะตัวดีธาตุน้ำ เอาไปต่อ ไม่ เลโกลัม โอเคเรียบร้อยเลยครับสำหรับการเปิดส้มของผมนะครับก็ เรียกได้ว่าได้เยอะไหมนะต้องรวมกับรอบแรกโหแต่รอบหลังงานได้เยอะมากตอนที่ดวงมันเข้าข้อแล้วนะก็โอเคครับจบกันไปครับกับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาเปิดที่เหลือนะครับเจอกันครับ